รถกำจัดวัชพืชนะครับเคียวริสึ โอเค กำจัดวัชพืช2แถวครับญี่ปุ่นเคียวริสึลานสตาร์ทเบาครับคันนี้ เป็นล้อมีเนียมโลใหญ่นะครับล้อใหญ่มันจะวิ่งไว ตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ 8,000 รวมส่งนะครับคุณผู้ชมลานสตาร์ทเบา นี่ดึงเบาๆนะครับ รุ่น PCE 315 เคียวริสึครับ สวยตัวนี้ <coughs> สภาพดีสภาพดีเลย นี่ยังสีทองอยู่เลย นะครับสองล้อใหญ่นี่มันจะวิ่งไวครับคุณผู้ชมครับบางท่านก็น่ารักนะบางท่านบอกโอ้โหแพงจังเลยทำไม ซื้อไอ้รถพรวนดินมาทำดีกว่า มันทำได้นะลูกค้าผมก็ทำอยู่ แต่พี่นึกถึงตอนเลี้ยวด้วยนะ ถ้าไม่งั้นในญี่ปุ่นเอารถพรวนดินไปทำให้พี่แล้วนะครับ ตอนเลี้ยวคือมันต้องยกกลับลำเนี่ยมันจะหนัก อันนี้มันเบาครับ มันยกได้เลยสบายๆเนี่ย มือเดียวได้เลย แต่ถ้าเป็น รถพรวนดินนี่วุ่นวาย ลองดูครับ ค่าส่งมันแพง ต้นทุนก็สูงด้วย ใครชอบก็จัดมาได้เลยครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ